สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาซ้อมเปียโนนะ อ่า รู้ไหมเราใช้อะไรกด เราใช้ปากกากด เดี๋ยว โอเค เราไม่ได้ดูแบบ คุณครูให้ดูแบบ แม่ให้ดูแบบ แต่แม่อยากบอกให้เราไม่ดูแบบ ว่าตอนที่สอบ ไม่ตอนตอนที่ไปโชว์อะ ไปโชว์ต้องไม่ไม่ต้องดูแบบ เราก็จำไม่ได้ แต่ตอนนี้เราดูเราเราจำแบบได้แล้วคันจมูกคันจมูกเลย โอเค เดี๋ยวปากกาแป๊บนึงชาร์จก่อน โอเค ชาร์จเสร็จแล้ว ไม่ทาแป้งทาหน้ายังไง ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเรา โอเค เดี๋ยวฉันจะดัง เดี๋ยวฉันจะซ้อมเปียโนนะ ไม่ได้ดู นี่คือหน้าปกของเปียโนที่เราซ้อมอยู่ นี่ไง หน้าปกนี้ไง เลเวลสอง ไหนว่า สอง นี่ไง เลเวลสอง สอง อ่ะเดี๋ยวจะเปิดมาก่อนว่าคุณครูให้ซ้อมเพียงไหน ไม่ใช่สิ แม่แม่ชอบให้เราซ้อมเพียงไหนนี่เรากำลังเปิดอยู่ไม่รู้พ้นมาแล้วไงเฮ้ยพ้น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  นี่คือหน้าปกที่แม่เราอยากให้เราซ้อม มันขาดหรือไงมันขาดอ่ะ เอ๊ะ five hundred mile five hundred mile ตอนตอนแรกเราอยากซ้อมเพลงนี้ เพลงไหนว่า เพลง Two Little Ducks มันไม่ใช่ Two Little Ducks just me one day ไม่ใช่ มันคือมันดัง นี่ มี ซอนซอนซอนมีมีเลเล เลซอนเลเลซอน เลดูดูมีมีมีซอนลาลาลามีมีมีเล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  เลฟอฟอซอนลามีเล เลมีโดโด ส ซอนมีมีซอนมีมีเรเร ซอนซอนมีมีซอนซอนมีมี เนี่ย ซอนซอนมีมีซอนซอนมีมีมีเร เรเอมีโดโด มีอะไร มันเละ มันคือซอนเลเลไม่ใช่มีเลเลโอ โอเค ว้ายคุณจนมาแก้ว ออกไปเลยออกไปออกออกออกนี่คือน้องเราน้องเรากวน ไป กวนกวนดังแบบแบบอาจู ออกไปเลย พี่สองเปียโนพี่ถ่ายคลิปอยู่ ก็ อัดมาเป็นชั่วโมงแล้ว แอร์ก็เปิดกว้างดีนะตัวอย่านั่งแบบนี้สิจ๊ะ นี่คือไม้กระทา มันจะไปลั่นบนหน้าจอทำไมไม่กระทาโอ้ยไปอยู่ตรงอื่นเลยไป ทุกคน คิดว่าเรามีเงินไหม มีเรามีเป็นล้านเลย มีเป็นล้าน เสียงมันอะไรดังเจ๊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  นี่คือเงินเรา เงินปลอม เงินปลอมเราเก็บมาเป็นล้านหนึ่งเลย ที่เขาซ่อมซ่อม ที่เขามาติดตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งติดติดตั้งตู้ในห้องในห้องครัว เนี่ยเขาเขาติดมาเป็นแบบไม่ให้ไม่ให้เด็กอะวิ่งมาชนถ้าวิ่งมาชนนี่หัวเลือดออกเลยเลือดออกมาถึงปากเลยจะได้กินเลือดไปด้วย อืมเลือดรสชาติอะไรเว้ยอืมอร่อยจังเลยเว้ย นี่ไงเขาจะให้เราทำเป็นตังได้ ว้าย มันพัด โอ้ย ผมหยิกเลยเรา โอเคนะอีกสองอันมันใส่ยังไงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้แล้วก็เราก็เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ยัดลงไป ยัดไปสิ ทำไมไม่ยัด โอเคเงินปลอมเราเสร็จแล้วแล้วเงินจริงอ่ะ แล้วเงินจริงอ่ะครับพี่ เงินจริงเหรอไม่ให้ดูรหัสนะไม่ให้ดูรหัส รหัสไม่ให้ดูนะ ไม่ดูรหัสครับพี่ ได้เดี๋ยวพี่ไปเอา รีบแบ่งก่อนนะครับคุณ เรามาไม่ให้พ่อเห็น ถ้าพ่อเห็นนี่ เอาไปทำอะไรลูก เอาไปให้เขาไลฟ์สด อย่าให้ดูรหัส ไม่ให้ดู ถ้าดูนี่เดี๋ยวพ่อตี ขอโทษค่ะ หน้าปกเราจะเป็น อย่างนี้ เจ๊เอ๋อย่างนี้นี่เอง รู้ไหมเรารหัสอะไรเอ่ย เราไม่ให้บอก เราจะกดเอง เออ เราลืมบัตรเครดิต เดี๋ยวเราไปเอาบัตรเครดิตก่อน ว้าย มันจะตั้งบนหนังสือทำไมหนังสือมันอยู่ตรงนี้เลย ออกไปเลย จะเอารหัสตั้งไว้ตรงนั้น เดี๋ยวไปเอาบัตรเครดิตก่อนนะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวไม่จะไปชาร์จแบตไม่จะไปอาบน้ำแม่
เว้ย thank you จุฬา
เก่งมากซ้อมตะ
ยังไม่ได้ชม
อ้าว
เคไลฟ์สดให้คุณให้ให้คนให้แม่ดูก่อน
เดี๋ยวได้นะเดี๋ยวเจ็ดนาทีเลยเดี๋ยวอัพขึ้น YouTube ไม่ได้ ห้านาทีสองนาทีพอ
ต้องนาทีมันอาจารย์มา ไอเดียว เนี่ยนี่คือบัตรเครดิตของเขาเราต้องแยงต้องแยงนี่ลงไปในรูเนี่ยหยั่งลงไปในไหน เสียงอะไรอะเสียงน้ำรั่วหรือเปล่า อ๋อเสียงฝนตก เฮ้ ได้มาแล้วเดี๋ยวฉันจะเปิดรหัสฉันจะไม่เปิดให้ดู
เดี๋ยวนี้ขอตาต้าไปกิน
Please do the face recognition. Verification successful. The door will be open soon.
ตังตื้อตื้อ ว้าว เรามีแค่นี้เองทุกคน
พี่เขาน่าจะปรุง
มีแค่นี้เอง เออเราจนรู้ไหมไม่ใช่ไม่ได้จน ไม่ได้จนค่ะ มีคนเขาให้เงินมาฉันมาเต็มไปหมดเลยฉันรัก ยางหาย ยางหาย ยางหายไปไหนลูกอ๋ออยู่นี่ โอ้ยางขาด มันไม่หายางอะไรนี้มามัดสิ ในตอนอื่นที่เราเปิดมันจะร่วงมาอย่างนี้เลย ฝนตกแคบแย่ เฮ้ย ยัง ยังยังยังขาดแล้วนะ แม่ อ่ะป๊าป้ามียางไหมยางยางโอ้นี่มันขาด
เอาไป เอาไปไว้ เราต้องเอาไปไว้ด้วย เอาไปไว้
พ่อมัดยางให้แล้ว เรามาเป็นชั่วโมงเลย มานานไหมคะทุกคน นี่เรามีเยอะเลย เยอะเทียมไหน เยอะเทียมไหนมากเทียมนั้นนั่นแหละ โอเค ดูในสภาพในกระปุก เสียงอะไรไหม ไม่เห็นจะมีอะไรแต่ดู ดู เหรียญแต่ ยังเหรียญหล่น โอ้ยผมยุ่งอีกแล้ว อ่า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  ปิดเฉย ฮะ ปิดทำไม แล้วเราจะใส่นี้ได้ยังไง เดี๋ยวเราจะใส่เหรียญได้ยังไง
Please do the face recognition. Verification successful. The door will be open soon.
ตุ๊ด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  ไว้ตังมันจะหล่นกับเปียโนอยู่แล้ว โอ้ยก้มมาตั้งนาน มันเอียงเราต้องตั้งบนนี้ เอาเหรียญออกมาให้หมด จะได้เราจะได้ใส่ให้วิดีโอดู ตั้งนานนะไหมอะ สิบสี่ชั่วโมงสามสิบสี่บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเราพอก่อนนะ เวลามันเยอะเกินเดี๋ยวเรานับ